โรสร้านทองแฉต่อเนื่องพี่สาวของแม่ตั๊กที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดถึงในรายการโหนกระแสว่าติดคดีอยู่ อักษรย่อพอพอปอไม่ต้องย่อหรอกเพชรพันปี เจ้าของร้านเพชรที่เคยมีข่าวว่าขายเพชรเกรดต่ำและจัดฉากให้ดาราชายมาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
คุณฟังพี่สาวคุณคนหนึ่งพี่สาวคุณคนนี้ยังติดคดีอยู่เลย ไม่ใช่ผมไม่รู้นะ ผมรู้ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับผม
ใครที่ได้ดูรายการโหนกระแสวันนี้ก็จะเห็นนะครับในช่วงเวลาที่พี่หนุ่มแกเดือดนะครับที่ทางคุณตั๊กเองเนี่ยเหมือนกับไปโบยทางเพจโหนกระแสว่าเล่นเขาหนักอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็อธิบายไปในมุมของเขาแล้วก็พูดถึงพี่สาวนะครับของแม่ตั๊กคนหนึ่งที่ติดคดีอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าผมรู้ว่าเป็นใครอย่ามายุ่งกับผมล่าสุดครับโรสร้านทอง อี พี สี่นะครับมาแล้วนะฮะแม่ตั๊กแม่ใครไม่ใช่แม่กู อี พี สี่ พี่สาวปริศนากลางรายการโหนกระแสหลายคนสงสัยพี่สาวที่โดนคดีที่หนุ่มกรรชัยพูดถึงกลางรายการคือใครโดนคดีอะไรทางเราขอบอกเป็นตัวย่อนะคะเพราะกลัวจะโดนฟ้องชื่อย่อคือนางสาวเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลโดยสามารถย้อนดูพฤติกรรมคร่าวๆในโหนกระแสได้คือเพชรพันปีเป็นเจ้าของร้านเพชรพลอยทอง สิบแปด เค และเว็บไซต์ขายหวยต่อมาได้มีการจัดฉากว่าดาราช่องมากสีตัวย่อนายกฤตฤทธิ์บุตรพรหมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจากเว็บไซต์ของตนพอเรื่องมันโดนบอสณวัฒน์แฉว่าจัดฉากลูกค้าที่เคยซื้อเพชรพลอยทอง สิบแปด เค ไปก็เอาของไปตรวจสอบจนปรากฏว่าเป็นของเกรดต่ำไม่ได้คุณภาพแบบที่โฆษณาเลยจนสุดท้ายก็โดนตำรวจ ซี ไอ บี รวบไปแบบตึงๆตอนนี้ยังมีคดีติดตัวแบบที่หนุ่มกรรชัยว่านั่นแหละเข้าตำราฝนตกขี้หมูไหลคนจะไรมาเจอกันเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ทางโรสโพสต์เอาไว้นะครับคืออันนี้เป็นอักษรย่อนะอันนี้คือย่อมาแล้วนะครับคือถ้าใครยังจำไม่ได้เมื่อปีที่แล้วนี่นะฮะคือมันก็จะมีดราม่าที่มีการจัดฉากเรื่องของอรางวัลที่หนึ่งทิปอะไรอย่างเงี้ยที่มีดาราชายท่านหนึ่งนะครับเนี่ยยศโรสก็ย่อชื่อมาให้แล้วนะครับมีการจัดฉากว่าให้ดาราชายถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วเรื่องมันก็ลามไปถึงคุณเพชรพันปีนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายมาร้องเรียนเรื่องของการขายเพชรเกรดต่ำอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ลองไปดูโหนกระแสนะครับแต่ไอเรื่องของการที่พี่สาวเอ่อที่คุยกับแม่ตั๊กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือที่พี่หนุ่มพูดในรายการเนี่ยจะใช่คุณเพชรพันปีหรือเปล่าหรือจะมีการโต้แย้งอะไรใดๆนะครับก็รอเดี๋ยวรอคุณเพชรพันปีออกมาชี้แจงนะครับอันนี้ก็เป็นความจากฝั่งของทางโรสนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอทางคุณเพชรพันปีออกมาชี้แจงฮะ